ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่าน วันที่ 29 พฤศจิกายน 2021 มีดังนี้ จงให้สันติสุขของเราครอบครองจิตใจของเจ้า เมื่อเจ้าเข้ามานั่งลงเงียบๆอยู่กับเรา ในความสว่าง เจ้าก็จะสัมผัสได้ถึงสันติสุขที่ค่อยๆทวีขึ้นในใจเจ้า นี่เป็นสิ่งที่เจ้าไม่อาจขนขวายให้ได้มาด้วยตนเอง แต่เราได้มอบให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าเปิดใจรับพระพรจากเราในยุคที่เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเอง คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ แต่เราได้สำแดงให้เจ้าเห็นว่า เจ้าจำต้องพึ่งพาในเรามากเพียงใดลูกเอ๋ย เราได้วางเจ้าไว้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เจ้าไม่อาจแก้ไขได้ด้วยกำลังของตนเอง และความอ่อนแอของเจ้าก็ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด เราได้ดึงเจ้าให้เข้ามาใกล้เรามากขึ้น ผ่านทางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ในที่สุดเจ้าก็ได้พบดอกไม้แห่งสันติสุขที่เบ่งบานอยู่ในที่รกร้างว่างเปล่า เจ้าได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณเราสำหรับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการเดินทางที่หนักหนา และเรียนรู้ที่จะวางใจในแผนการอันดีเลิศของเรา ลูกเอ๋ย จงแสวงหาเราเถิด แล้วเจ้าจะได้พบกับเรา และรู้จักเราอย่างสนิทสนม สิ่งนี้เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ เหนือของขวัญใดๆ